น้ำหมดเหรอ ไหนเดี๋ยวพึ่งพี่ตี้ครับน้ำหมดเหรอ ไหนดูสิอ้าวโอเคโอเคอย่างนี้เดี๋ยวลุงเติมน้ำให้โอเคไหม
อร่อยจังเลย
โอเคอ้าวน้ำอะไรพี่เล็กครับกดเข้าไป
เอาน้ำนี่ครับ
โอเคครับก่อนอื่นเดี๋ยวนะใส่น้ำแข็งก่อน
เอาใส่
ใส่น้ำแข็ง โอเคเติมน้ำแข็งเยอะๆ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 โอเคโอเคต่อไปปั่นซะหน่อยปั่นซะหน่อยพี่เล็กกดมาใหม่ ปั่นสักหน่อยลูกโอเคจะได้เข้ากัน โอเค
แบบ
รอไหนเอาแก้วมาเลยแก้วมาแก้วมาจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เหรอ
โอเคโอเคเอาหลบไปหลบไปพี่เล็กครับหลบไปหลบไปจะเทให้แล้วจะเทให้แล้วนะ
ก็ที่หลบก่อน
จะเทให้แล้วนะ
ยังอะไรออกก่อนเดี๋ยว
มาแล้ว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 
ดี
โอ้ พี่เล็กเป็นไง ลองชิมดูสิลองชิมดู
เดี๋ยวชิมก่อน
ไหนไหนไหนชิมทีละคนทีละคน
ให้หนูกิน
อุ้ยรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยเหรอไหนไหนติตี้รสชาติเป็นไงบ้างคะ อร่อยไหม
หวาน
ว้าวนี่ยังมีน้ำแข็งเหลืออยู่เลย
อย่าลืมกดไลค์กับแชร์ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย